หาเส้นออกเมตรครับ วัดไปเท่าไหร่ ก็มองจับยากก็เอาไปเลย กะแทงจากมุมนี่ก็ไปหามุมนี่ก็ฉีดเลยตัวลูกพี่แม่นบ่ มันแทงยากอยู่บ่ บ่ได้แทงตลับเมตรนะ
เอา ใจร้อนดีล่ะ คนก็ฮ้อนเนาะ ไปเอาตัวนั้นเลย
80 ใช่ไหม วัดไป 80 ก็ตอกเลย
จับใส่แบบนี้เลย
โอเคยัง โอเค ตอกเลย หาระดับนะครับในการเทคอนกรีตนะครับ อันนี้เราจะเทคอนกรีตอีกหกต้นนะครับ ก็จะหาไปทุกต้นนะครับ หาระดับไปทุกต้น ทุกต้น ทุกต้นเลยนะครับ เพื่อในการผสมปูนเทคอนกรีตก็จะง่ายนะครับ ก็จะตอกตะปูเอาไว้นะครับ นี่
อ๋อ
ตอกตะปูตรงนี้เอาไว้นะครับ เวลานายช่างกรอกปูนลงไปนะครับ ก็จะเห็นตะปูนโผล่เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเป็นหัวเสานะครับ ก็จะเทอยู่ที่เมตร 85 นะครับ เสาเราก็ใช้เหล็ก 9 มิลเช่นกันครับ เหล็ก 9 มิลนะครับ สี่เส้น แล้วก็เหล็กปลอกนะครับ ปลอก 10 คูณ 10 ครับ ใช้ปลอก RB 6 มิลนะครับ ระยะห่าง 20 เซนนะครับ ก็จะหาระดับไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการเทปูนช่วงบ่ายนะครับ ทานข้าวเสร็จครับ ทานข้าวกินปลา กินข้าวกินปลาเสร็จก็จะมาเทคอนกรีตตัวเสานะครับ แล้วก็จะไปเทคอนกรีตคานคลุมหน้าบ้านต่อนะครับ แน่ อากาศดีนะครับ วันนี้ครับ เมื่อเช้า 15 องศานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 22 กำลังเย็นดีเลยนะครับ
ไปพอดี ไปพอดี
วิศวกะอีกแล้ว นี่ก็เป็นงานครับ หาไกด์ไลน์นะครับ ระดับเพื่อที่จะทำการเทคอนกรีตนะครับ เราก็จะก่ออิฐขึ้น 85 เซน แล้วก็มีคานทับหลังนะครับ แล้วก็ก่อขึ้นอีก 85 นะครับ ก็ต่อไปก็เป็นคานทับหลังตัวบนเลยนะครับ สำหรับงานก่ออิฐ สำหรับงานก่ออิฐครับ จะก่อเป็น 2 สเต็ปนะครับ ส่วนเสาเราก็จะเทอยู่ที่ 1 เมตร 85 เซนนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับ หนึ่งต้นก็ถือว่าไม่เยอะครับ ไม่เกิน 10 กระแป๋งมั้ง ถึง 10 กระแป๋งอยู่ป่ะ ต้นหนึ่ง บ่ถึงมั้ง ถึงสูสี ต่อไปต้นที่สองครับ หรือสี่ต้นสุดท้ายครับ เทได้มาสามต้นนะครับ เทได้สามต้นแล้วนะครับ ก็แกะออกมาก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ เสียงแซดเลย แต่เราก็เขย่าครับ เขย่าเสาช่วยนะครับ ลมดีมากครับวันนี้ อากาศดีนะครับ อากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ทีมงานก็ทำงานไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับ แต่จะไม่ร้อน เพราะลมดี ลมมาตลอดเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าบ้านก็กำลังเข้าแบบครับ เข้าแบบตัวคานคอดินนะครับ เสร็จจากเทเสาด้านล่างบ้านแล้วก็จะไปลุยตัวคานคอดินหน้าบ้านต่อนะครับ ทีมงานเรามา 5 คนครับวันนี้ครับ เราแบ่งกันไปที่อำเภอวาปีปทุมด้วยนะครับ <coughs> นี่เป็นหมุดโฉนดนะครับ สำคัญเลยครับนี่ หายไม่ได้ หายนี่ ถ้าเจ้าของที่ทะเลาะกันเนี่ยยุ่งเลยนะครับ ก็ความยาวเนี่ย จากหมุดตัวนี้ไปนะครับ ยาวไปเลยนะครับ ไปโน่นเลยตามมือผมไปเลยนะครับ 46 เมตรนะครับ แล้วก็รวมด้านหน้าอีกนะครับ 18 เมตร 72 เซนนะครับ 18 เมตร 72 เซนนะครับ รวมมูลค่าก็ 210,000 บาทนะครับ ตกช่องละ 2,934 บาทโดยประมาณนะครับ ก็ราคากำลังดีครับ ดูเหมือนจะแพงนะครับ แต่ว่าถ้าหั่นเป็นช่องก็พอดีนะครับ ราคากำลังสวยงามนะครับ อีกสองต้นครับ อีกสองต้นก็เสร็จแล้วนะครับ
นี่ตะปู เรียกหรอ ขาดตรงนี้ใส่ ตามมากัน
ก็เป็นบรรยากาศครับ บรรยากาศการเทคอนกรีตครับ คอนกรีตเสานะครับ บรรยากาศการเทงานคอนกรีตเสาหลังบ้านครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปทีมงานเรามาโดยตลอดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆที่นี่ดีก็เดี๋ยวจะถ่ายให้บรรยากาศรับชมในหน้างานนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ